สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place ค่ะพื้นที่ความสุขนะคะพื้นที่ที่จะมอบสาระความรู้ดีๆให้กับคุณผู้ชมฟังง่ายฟังสบายเช่นเคยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนถกเถียงกันไม่จบเลยนะคะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ กินผลไม้สดดีกว่า
อืม
หรือว่ากินน้ำผลไม้ดีกว่า
แน่นอน
อ่า อันนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะ เป็นทีมไหนกินน้ำผลไม้สดหรือว่ากินผลไม้สดคะอ่า
อืม
ส่วนเรานะคะ กินทั้งคู่ค่ะ ชอบหมดเลย
กินทั้งคู่นะคะ
ชอบหมดเลยนะคะ
ไม่ไม่ต้องแย่งกันนะคะว่าใครเออจะกินสดหรือ่ว่าจะกินน้ำผลไม้ค่ะ
ไม่ต้องแย่งใช ค่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ว่าผลไม้สดกับน้ำผลไม้กินอะไรดีกว่ากัน
ค่ะอันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะตั้งแต่แบบเนิ่นนานแล้วว่าสดหรือว่าเป็นน้ำผลไม้ดีกว่ากันนะคะ
ค่ะ ใช่ อา ค่ะ
บางคนบอกว่าผลไม้สดบางอย่างเคี้ยวยากบางคนก็บอกว่าน้ำผลไม้สิดื่มง่ายดื่มกึกๆเลยอยากกินอะไรจิ้มเลยนะคะ
ใช่ อื ม ค่ะ
วันนี้ค่ะเรามาเคลียร์กันเลยค่ะว่า
ค่ะ
มันเป็นยังไงนะเจ้าสองอันนี้ค่ะเริ่มกันที่ทีมผลไม้สดค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมทีมผลไม้สดนะคะ
อืม ใช่ อาเฮ้
ผลไม้สดค่ะถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะคะเพราะมีกากใยอาหารช่วยเรื่องขับถ่ายแล้วก็มีวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือแม้แต่มะเร็งบางชนิดด้วยค่ะ
<chuckles> อืม ค่ะ
ยิ่งกินสดใหม่ยิ่งได้สารอาหารเต็มๆค่ะ
อืม อา มาถึงทีมฝั่งน้ำผลไม้ก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
น้ำผลไม้คั้นสดแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าดื่มง่ายเลย ดื่มง่ายแล้วก็ได้วิตามินด้วย พอดื่มเสร็จเนี่ยก็รู้สึกเหมือนสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่น้ำผลไม้แบบนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนป่วยหรือคนที่ขา อ่าเป็นโรคขาดวิตามิน
อืม
แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวนะคะ
ค่ะ
เคี้ยวยากอย่างนี้ก็จำเป็นจะต้องดื่มน้ำผลไม้แทนผลไม้สดค่ะ แล้วก็ขอแนะนำว่าเป็นน้ำผลไม้สดแบบปั่นจนเป็นน้ำจะดีกว่านะคะเพราะอันนี้ร่างกายเราจะได้กากใยด้วย
อืม
แต่ถ้าเป็นน้ำผลไม้กล่องที่เราซื้อกินกันทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมน้ำตาล อันนี้ก็จะดีมากเลย เพราะว่าจะเทียบได้กับการกินผลไม้สองส่วนเลยนะคะ
อ
อืย่างน้ำส้มเขียวหวาน
ม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งกล่องหรือหนึ่งแก้วเนี่ยจะเท่ากับการกินส้มถึงสี่ผลเลยนะคะแต่ว่าการกินน้ำผลไม้ก็มีข้อควรระวังนะคะ
อืม
อย่างน้ำผลไม้กล่องเนี่ย อ่า บางชนิดเนี่ยก็อาจจะมีแคลอรี่สูง มีน้ำตาลสูง แล้วก็อาจจะมีกากใยน้อยเนาะ ให้เราพยายามอ่านฉลากข้างกล่องสังเกตว่า เอ๊ะ มันมีน้ำตาลเท่าไหร่ มันมี อ่า ให้แคลอรี่เท่าไหร่ แบบนี้ก็จะช่วยได้นะคะ แต่อย่ากินเพลินมากเกินไปนะ เพราะว่าบางทีน้ำตาลเยอะมากอาจจะได้โรคเบาหวานติดมาด้วย
อืม
<chuckles> อะไรอย่างงี้
ใช่บางทีมัน
เออ
รสชาติมันอร่อยกินง่ายเนาะมันก็ดื่มเพลินอีกแล้วนะคะดื่ม
ใช่ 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 ก็อาจจะเลือกแบบน้ำตาลน้อยดีกว่าอา
น้ำตาลน้อยใช่ค่ะ
ช่วยได้ค่ะ
เอาละค่ะไม่ต้องถกเถียงกันต่อเนาะเรามาสรุปกันเลยค่ะว่าผลไม้สดก็ดีน้ำผลไม้ก็ดีค่ะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกกินยังไงนะคะ
อืม ใช่ อา ใช่ค่ะ
ผลไม้สดดีที่สุดควรกินให้ได้วันละสองส่วนค่ะเช่นอาจจะกินกล้วยน้ำว้าหนึ่งผล
อืม ค่ะ อืม
บวกฝรั่งครึ่งผลนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเราจะดื่มน้ำผลไม้ก็ให้เลือกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมน้ำตาลจะดีที่สุดค่ะและไม่ควรดื่มเกินวันละหนึ่งแก้วค่ะ
อา ค่ะ
แก้วปกตินะไม่ใช่แก้วแบบเออแก้วบ้านแบบบ้านฉันเท่านี้แหละแก้วบ้านฉันอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะผลไม้ที่คั้นสดๆนะคะควรดื่มเลยหลังจากคั้นเสร็จใหม่ๆค่ะเพราะว่าวิตามินนะคะในผลไม้จะยังคงอยู่และว่าถ้าหากเราคั้นทิ้งเอาไว้แล้วเก็บไว้นานเนาะนอกตู้เย็นสารอาหารและวิตามินต่างๆนะคะจะค่อยๆสูญเสียไปเรื่อยๆค่ะ
แก้วเหยือก <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเอาผลไม้สดเนี่ยแหละมาปั่นทั้งลูก
อืม
ได้น้ำได้เนื้อได้กากใยอาหารครบค่ะ
ครบเลยค่ะ
ส่วนใครไม่ชอบอ่ะกินสดๆอย่างเงี้ยแหละก็ได้ค่ะก็หยิบมากินล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็กินแต่พอดีพอดีทุกอย่างเราก็อยากให้กินอย่างพอดีค่ะไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดหรือว่าจะเป็นผลไม้กล่องหรือว่าเป็นผลไม้น้ำเนาะให้กินให้อย่างพอดีค่ะ
ก็ได้ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ
ที่สำคัญคือระวังเรื่องน้ำตาลนะคะอย่าเติมน้ำตาลเยอะบางทีแบบ
ใช่
รสมันยังไม่ได้นะขออีกนิด
ชมันหวานเนาะมันดีเนาะ <chuckles> ค่ะ
เออมันหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ง่าย ๆ เลยเนาะ ไม่ต้องเถียงกันแล้วแหละ
<chuckles> เออค่ะ
ทีมไหนจะทีมผลไม้สด จะทีมน้ำผลไม้นะคะ เรียกได้ว่ากินให้พอดีนะคะ กินผลไม้สดด้วยนะ กินน้ำผลไม้ได้ก็ดีนะคะ
ค่ะ
อันนี้แค่นี้ก็สุขภาพก็แฮปปีแล้วค่ะ อ่า เราพบกันใหม่นะคะกับ Happy Place ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ